ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul นะ วันนี้ก็มาลง กิลกันหน่อย มาลองของกันหน่อยเขาบอกว่าเซตนี้ดี เซตนี้โดดเด่นแล้วก็สามารถผ่านได้นะครับ เอาป้าเป็นตัว the แบกแล้วก็เอา สองตัวข้างๆเป็นตัว sub ทีมนะฮะ สองตัวข้างๆเป็น buff คือ ทำให้ตัวละครหัวหน้าหน่วยยมทูตสีฟ้าเก่งขึ้นนะฮะ ก็คือเราไม่ได้เล่นหรอกไอ้สองตัวข้างๆแต่ก็เอามาอยู่ในทีมนะฮะพยายามให้มันยืนนานที่สุดก็ยังดี แล้วเราก็เอาป้าเนี่ยแหละเป็นตัว the แบกนะฮะ อันนี้ผมเป็นเวลม่วงนะ ของน้องในกลุ่มรู้สึกว่าจะไม่ใช่เวลม่วงนะครับ จะเป็นตัวแค่ประมาณ35เอง แต่ก็ผ่านได้นะฮะ ปึ๊บก็ให้ปึ๊บก็ให้ บึ๊บก็ให้ ถ้าผ่านแล้วแจ๋วไปเลย หลบหน่อยหลบหน่อย ก็ใช้ skill ในการหลบนิดนึง ปึ๊บ แรงมากนะฮะ ตัวเดียวเอาอยู่เลย ปึ๊บ ทั้ง3 skill ดีจริง ไม้ตายถ้าจะใช้ให้คุ้มใช้ให้ดีนะครับ ต้องรอให้มันขึ้นสีม่วงตรงหัวก่อนเห็นไหมฮะตรงหัวตัวละครจะมีสีม่วงอยู่นั่นก็คือติดสถานะ เมื่อติดสถานะรับใช้ไม้ตายมันจะแรงขึ้นดูดีขึ้นนะฮะ โอเค ก็ผ่านไป สำหรับการเล่นดันกิล Very Hard นะฮะ ก็เดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องมาดูกันใหม่นะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนแล้วจะผ่านไหม โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เล่นให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ